ค่ะ หุ้นเด่นวันนี้คือ
Shrinkflex นะครับ
ค่ะ
SFT
เป็นหุ้นเด่นประจำวันที่ 13 พฤศจิกายนค่ะ
ใช่หุ้นเด่นประจำวันศุกร์13 คือ
อืม
งบยังไม่ออกนะครับ งบเนี่ยน่าจะออกไม่เที่ยงก็เย็นวันนี้
วันนี้นะ เบสเลยนะ
แต่ว่า เบสคือถ้าผิดคาดมาก็เสี่ยงกัน
<chuckles>
แต่เราคิดว่าเมื่อวานนี้ส่งมาดีมากนะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นขยับขึ้นค่อนข้างดี แล้วก็กำไรเนี่ยเราคิดว่า Q3 น่าจะอยู่ประมาณ 20 ล้านนะ
อืม
Q1 Q2 อยู่ที่ไตรมาสละประมาณ 17 ล้าน แต่ Q3 ที่เราคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นคือ 1 Reopen ด้วย
ค่ะ
2 เนี่ยพวกเครื่องดื่มต่างๆ Functional Drink เนี่ยมันออกมาเยอะ
อ๋อ ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเวลาเขาผลิตเนี่ยต่อให้เขาขายได้หรือขายไม่ได้นะ แต่เขาต้องสั่ง
อืม
ก่อนอะในส่วนของฟิล์มที่มันจะมาหดขวดรัดขวดเพราะฉะนั้นเราคิดว่า
ไอตัวฟิล์ม รัดขวดอืม
Q on Q จะดีขึ้น 15% Year on year เนี่ยโตจากปีที่แล้วคือปีที่แล้วมันไม่ถึง
ค่ะ
20 แน่นอนแต่ไม่รู้เท่าไหร่ เพราะว่า
อ๋อ เพราะว่ายังไม่บอก
ใช่เขายังไม่ได้บอกนะครับประกาศงบวันนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มอาหารเครื่องดื่มโตดี เพราะฉะนั้นเขาก็ดี
ค่ะ อืม
Functional Drink ที่ออกมาก็เป็นบวกกับเขา
ค่ะ
ผลการดำเนินงานถ้าดู 3 ปีข้างหน้านะครับเราคิดว่าจะโตเฉลี่ยเนี่ย 26% ต่อปีนะแล้วก็ช่วงนี้เงิน IPO เข้าไปสร้างโรงงานโรงงานใหม่ซื้อเครื่องจักรใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะอืม
มันจะมารองรับการเติบโตในระยะยาวนะครับอันนี้คือภาพกำไรที่เรา จริงๆเคยเอามาโชว์แล้วแหละอันนี้ก็หยิบสไลด์เดิมมาโชว์อีกทีหนึ่งนะครับคือรายได้เนี่ย ปี 2020ถึง22เนี่ยก็จะเป็นขาขึ้นนะโตเฉลี่ยปีนึงก็ประมาณสักแถวๆ 10% ปี
ค่ะ อืม
2022 ที่โตเยอะเพราะว่าโรงงานใหม่เสร็จพอดีต้นปี
ค่ะ
นะครับมารองรับพอดีเลยคือ cap เขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาน่าจะรับได้จนถึงปีหน้าก็น่าจะเต็มละปี
อืมก็เต็ม
2022 ก็ได้ capacity ใหม่เข้ามา margin นะครับเราไม่ได้คาดอะไรที่แบบว่าaggressive อะไรมากนะก็เติบโตตามรายได้แล้วก็กำไรเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนโตเฉลี่ย 26% นะครับสำหรับตัว
ค่ะ
Shrinkflex
อืม
ส่วนราคาเป้าหมายเนี่ยเราให้ 5 บาทนะครับอิง
ค่ะ
PE ประมาณสัก 23 เท่ามั้งถ้าจำไม่ผิดก็ถ้าคิดเป็น
อืม
PEG ก็ต่ำ1 แล้วก็เมื่อวานนี้ราคาหุ้นเนี่ย
ค่ะ
บวก 5% จริงๆ
อืม
Shrinkflex เนี่ยเราแนะนำตั้งแต่วัน น่าจะเป็นวันจันทร์
ค่ะ
นะที่มีส่งข่าวออกไป
อา ใช่
ว่าเราคิดว่างบน่าจะโอเคแล้วก็
อืม
เปิดกราฟเป็นรายนาทีดีกว่าจะเห็นชัดกว่า นะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยเมื่อวานนี้มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะครับแล้วก็ทะลุยืนเหนือ4บาทขึ้นไปได้เนี่ยภาพค่อนข้างที่จะน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านถัดไปมันคือประมาณแถวๆสัก4บาท12ถึง4บาท20 ตอน
อืม
IPO ใหม่ๆราคาหุ้น Shrinkflex ขึ้นไปแรงมากขึ้นไป high เนี่ย
ค่ะ
ประมาณ4บาท72อ่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมันใกล้ราคาเป้าหมายเรามากเลยนะครับที่5 บาทแต่ตอนนี้พอมันอ่อนตัวลงมาจริงๆไม่ใช่อ่อนตัว
ใช่
<laughs> มันปรับฐานลงมาเหลือประมาณ4บาทต้นๆ3บาทปลายๆเนี่ย
ค่ะ ก็มี upside
เราก็เลยหยิบมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอลุ้นงบวันนี้นะแล้วก็วันนี้ที่เราเลือกหุ้นตัวเล็กเนี่ยหลังจากที่เราเลือกหุ้นตัวใหญ่มา3วันเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เพราะว่าเซ็ตมัน มันมีการพักตัวนะครับถ้าดู
ค่ะ
sentiment ตลาดเช้านี้ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ย ลบหมดเลย เพราะฉะนั้นหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กน่าจะมีโอกาสที่จะ
อืม
outperform มากขึ้นนะครับวันนี้เลยเอาตัวชิงเฟกมาฝากคุณผู้ชมกัน
ค่ะ
นะครับ